โว้โว้โว้อัปเดตใหม่กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV ด้วยในวันนี้เรามาอยู่เกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมได้อยู่เซิร์ฟ beta ที่แบบเป็นของโปรอะนะก็ไปหาดาวน์โหลด APK มานะครับ เพราะว่าคุณรอไม่ไหวจริงๆเว้ย <laughs> รอไม่ไหวจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงค์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวไปพร้อมๆกันเลยคือผมอะเข้าเกมมาครั้งแรกเลยว่าคือยังไม่เคยได้เล่นอะไรกับเขาเลยนะครับ เห็นแต่คนอื่นเขาลงรูปกันในกลุ่มนะครับ เราก็อยากเล่นบ้างอะนะ โอเค มันมีรถให้ทุกคันเลยใช่ไหม ไหนรถคันใหม่ รถคันใหม่ คันแรกอยู่คันที่เท่าไหร่วะทุกคน อันนี้มันใหม่ปะคันที่เท่าไหร่วะ คันที่87น่าจะใหม่อยู่แหละ ผมก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา โอ้ นี่ไงรถใหม่ ชื่อรุ่นอะไรผมไม่รู้นะครับ พวกรถบรรทุกเนี่ยผมไม่รู้เลย โอเค อยากเห็น C8 ว่ะ อยากเห็น C8 กับตาตัวเองว่ะ อยู่ไหนวะ นี่ไง C8 โคตรเท่เลย ชุดแต่งครบเลยนะเนี่ย โอ้นี่ไงคันใหม่อีกคันนึง ก็ดูดีมีสไตล์หรูหราหมาเห่า โอเค ผมจะเล่น รถบรรทุกแล้วกันคลิปนี้มา ผมอยากลองไปทำงานไอ้นั่นเหลือเกิน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ตู้คอนเทนเนอร์อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมจะเอาคันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าคันนี้มันดูใหญ่ๆ ผมไม่ชอบ เอาคันนี้แหละ โอเค เอาสีเหลืองนี่แหละ สีปกติของมัน เฮ้ยทุกคนดูดิ มันมีโค้ดสีขึ้นด้วยเว้ยตอนเราเลื่อนสีอ่ะ เฮ้ยโคตรเท่เลย ซื้อเครื่องให้พร้อม เราจะออกไปทำงานกันนะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ใหม่กันก่อนเลย แต่ตอนนี้ขอซื้อเครื่องก่อน ซื้อเครื่องแล้วมันเปลี่ยนล้อได้ปะ <laughs> อุ้ยอุ้ยเย็ดเค มีธงด้วย มีธงไทยนี่ไง100โอ้เฮ้ยมัน โอ้โห คือมันขยับด้วยแฮะ ไม่ธรรมดาใส่ไปเลยอุ้ย ใส่ล้อได้เหรอ เอ้า ใส่ไม่ได้ จบละ เราไปเล่นกันเลย อยากไปดูสถานที่ใหม่จนจะแย่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมขอลดอันนี้ก่อนเพื่อความลื่นไหลนะ อะไรเนี่ยทำไมมันอะไร skyblock 2 skyblock 1 skyblock 2 skyblock 3คืออะไร อ๋อ ตอนกลางคืนเหรอ โอ้เอาล่ะ เราจะเล่นบรรยากาศตอนกลางคืนกัน เดี๋ยวตั้งค่านี้ก่อน <laughs> ตั้งค่าเยอะเนาะโหลดมาใหม่ก็งี้แหละทุกคน โอเค โอ้โห โหมดกลางคืนโคตรสวยอะครับทุกคน ไม่ได้มีไฟรอบถนนด้วย แต่กูไม่เห็นเสาไฟเลย หรือว่ามันไฟอยู่ใต้ดินวะไฟแบบอยู่แบบใต้ดินอะไรเงี้ย น่าจะใช่ละโอ้โห บรรยากาศตอนกลางคืนนี่แบบดีต่อใจ โอเค เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เอาแบบปกติไปก่อนจะได้เห็นชัดๆหน่อย โอ้โห รถยังไม่จูนเกียร์เลย รอบสูงชิบหาย มาดูซิว่าผมจะเดาถูกไหม ปรากฏว่า นั่นไงทุกคนผมเดาถูกจริงด้วยว่ามันจะอยู่ตรงนี้ เป็นไงล่ะ ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย เขาเรียกว่า common sense ใช่ป่าวะ <laughs> ผมไม่ไหวกับรถบรรทุกจริงว่ะทุกคน รอบเกียร์มึงสูงโพด โห ไอสัตว์ถ้ากู reset มันก็ โอเค มันก็พอขับได้อยู่แหละเราขับเล่นๆไปก่อนเฮ้ยแต่เสียงมันสมจริงอยู่นะคันเนี้ย โอ้ R35 โคตรหล่อ <laughs> สนใจรถบอดซะแล้วมุมกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นนะเนาะสวยนะ เดี๋ยวเรามาดิฟกันดีกว่าท้ายคลิปน่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานก่อนก่อนจะไปทำงานขอสำรวจก่อน <laughs> มีหลายอย่างที่อยากทำมาก สถานที่ใหม่ ตื่นเต้นซะเหลือเกินดูดิกูได้ที่ถ่ายรูปใหม่ละอันนี้ผมก็เดาถูกด้วยฮะว่าถ้าข้างบนมันน่าจะมีสถานที่เพิ่มเข้ามา ผมดีไม่ดีตรงที่โล่งๆข้างบนตรงนั้นน่าจะมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับผมเดาถูกอยู่นะ ผมนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยผมไม่ใช่มนุษย์เราก็สำรวจมาให้หมดก่อนนะครับอันนี้คือที่อะไรก็ไม่รู้ เข้ามาปุ๊บก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแต่เขาก็จัดองค์ประกอบได้สวยดีนะจัดองค์ประกอบได้ก็สวยเลยครับอันนี้คืออะไรคืออะไรวะ เอ้า มันคืออะไรอ่ะอันนี้มันมีเลขศูนย์บอกเหรอ อะไรอ่ะหน่วย10 ร้อยพัน 3,500อ๋อมันคือการชั่งกิโลมีแบบนี้ด้วยเหรอวะอัปเดตใหม่ไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรกับเขาเลยไหนเปิดดูโทรศัพท์ดิโอ้โหมีของมาเยอะเลยเว้ยอะไรอ่ะ มีโดรนอ่ะ โดรน อ๋อ ลงขึ้นลงขึ้นเย็ดเท่โคตรเท่เลยซ่าไม่ซูมเข้าได้ด้วยซูมเข้าซูมออกเข้าได้ด้วย อ๋อ เท่จัดประหลัดบอกถูกใจสายวิดีโอเอ้ย จริงด้วยเวลาผมถ่ายคลิปไงเวลาผมถ่ายคลิปรถเท่ๆไงผมก็จะมาแบบนี้เว้ย เอ้ยเดี๋ยวขอคิดเพลงก่อนขอคิดเพลงก่อนอูอัมปั๊มคอวินไทม์เดอะไว้ไทม์เดอะไว้มันเร็วไปอ่ะไอ้ช่างแม่งแล้วกันไม่ทำแล้ว <laughs> มันมีถ่ายรูปเลยเหรอแชะไปหนึ่งทีโอเค Delivery Taxi Delivery แล้วก็อะไรอะอะไรแด็กกี้เหรออ๋อนี่ไงแด็กกี้โอเค <laughs> ชื่อโคตรน่ารักอะแด็กกี้นี่แหละน่าจะเป็นงานใหม่โอ้มีไม้15กิโล เอานี้แล้วกัน5กิโลกำลังดีแต่ทำไมมุมกล้องมันก้มต่ำจังวะมุมกล้องรถบรรทุกนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันก้มต่ำอะ ก้มแทบมองไม่เห็นข้างหน้ามุมกล้องที่แบบเกมเขาทำให้อ่ะผมขอปรับนี้ไว้ก่อนแล้วกันเอ้ามันเป็นที่เบรกด้วยเหรอ ดูดิมันปรับใหม่อ่ะไอ้เนี่ยมันทับเบรกเข้ามาเบรกก็เป็นไว้เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะแต่ตรงนี้มันก็สวยดูนะเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายทีหลังแล้วกันอดใจไม่ไหวจริงๆเว้ยก็เลยแบบโหลด APK มาเล่นแม่งเลยก็อย่าลืมนะครับผมถ้าใครอยากได้ผมทิ้งลิงค์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะถ้าไม่ลืมอ่ะนะถ้าลืมก็คอมเมนต์บอกด้วยเดี๋ยวใส่ให้เราก็ขับมาชิวๆเอ้ยมันสวยขึ้นนะแถวเนี้ยปกติไม่ได้สวยแบบนี้ไม่ใช่หรอวะ ภาพมันดูแบบสวยขึ้นนะครับใครแม่งเอามาจอดอย่างงี้วะไม่เกะกะทางชาวบ้านเขาไหมเนี่ยจะดูที่ว่ามันจะได้เงินสักกี่บาทนะครับ เอ้าไปผิดทางอีกแล้วโอ้โหแล้วกูจะกลับรถยังไงเนี่ยไม่เป็นไรมันมีอีกเส้นทางนึงให้ไปส่งไหนวะ โอเคไปส่งตรงนู้นนี่เราต้องแบบตีโค้งตีโค้ง ได้ปะวะ ตีโค้งแบบนี้ โอเคได้อยู่แหละ อ๋ออนาคตคนขับหัวลาก <laughs> <laughs> กูได้งานใหม่แล้วอนาคตเป็นคนขับหัวลาก <laughs> ไม่ทำแล้ว YouTube อ่ะมาเป็นคนขับรถหัวลากดีกว่าขับชิวๆอ่ะกินลมแช่เลนขวาอะไรเงี้ยขอโทษนะครับผมพูดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าซีเรียสเลยเนาะเสียงมันไม่ค่อยเร้าใจเลยว่ะแล้วกูลืมเปิดเสียงเกมด้วยเนี่ย ไป ลืมเปิดเสียงเกมครับทุกคนเสียงไม่เร้าใจเหมือนคันนั้นอ่ะคันที่แบบอยู่ในเกมอยู่แล้วอ่ะคันนั้นเสียงมันจะเร้าใจกว่าแต่คันนี้มันก็ได้อยู่นะมันคนละ feel อยู่ เฮ้ยมันจะคว่ำไหมเนี่ยถ้าผมเลี้ยวแรงอ่ะไม่หรอกมั้ง เหยียบมิดเลย ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ สิ่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวนอันนี้ผมวิ่งผิดเลนนะเนี่ยว่ะลืม <laughs> คุณนึกว่าเล่นอยู่ในชีวิตจริงเอ้าคุณสับสนอีกละผ่อนก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วนะเฮ้ย ชอบว่ะชอบระบบเบรกใหม่ว่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะที่เราแบบผ่อนไม่อยู่แล้วชนปิวกระจายกระเด็นหมดนะครับแล้วกูเบรกไม่อยู่รถกูหนักกูเบรกไม่อยู่เรียบร้อย ชอบเบรกใหม่อ่ะชอบที่สุดเลย ชิวๆครับผมขับเล่นชิวๆเลย เฮ้ยเกือบชนขอบ ไป มัน ผ่อน มาถึงแล้วครับเหลือเวลาตั้ง2 นาทีเนี่ย ผมไอ้นี่ผมเขาเรียกว่าอะไรวะ เวียงหัวถูกปะเวียงหัว <laughs> เรียกเวียงหัวเลย โอเคได้อยู่ 3,000 บวกโบนัสประมาณได้รอบแล้ว 6,000 กว่านะครับ ถ้าบวกกันแล้วนะรวมๆกันเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเราจะเอารถมา drift กันเลยดีกว่านะความฝันผมเลยเอา C8 คันใหม่นี่แหละมา drift C8 <laughs> คันใหม่มา drift C8 จ่ออยู่ไหนคันที่เท่าไหร่วะลืมละ นี่ไงคันที่114ใส่โค้ดสีฟ้าดีกว่าโค้ดสีฟ้าก็0055 F F F อันนี้โค้ดสีฟ้าเอ้ยสวยนะสีฟ้าเนี่ยดูชุดแต่งกันครับทุกคน อ๋อโหดไปเปล่าโหดเกินไปเปล่าสปอยเลอร์2อันติดอ่ะอันนี้ก็เท่โอ้อันนี้ก็แจ๋วโอ้อันนี้ก็ดูเรียบๆผมเอาอันนี้แหละเน้นเรียบดูชุดแต่งนี้ดูเท่ดี อันนี้มันดูเหมือนเครื่องบินไงไม่รู้เลย โอ้โหชุดแต่งไม่สวยเท่าไหร่เลยนะผมว่า เนี่ยผมว่าอันแรกมันสวยอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะผมชอบอันแรกมากกว่าไหนดูข้างหลังดิ โอ้โห โคตรดุอ่ะอุ้ยอันนี้ดุนะข้างหลังอ่ะ อุ้ย เชี่ยดุจัดเลย ดูด้านข้าง ข้างๆก็ ดูเอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไปผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ใส่สักอันแหละชุดแต่งอะผมชอบแนวเรียบๆมากกว่าวะถ้าเป็นรถพวกเนี้ย ถ้ารถเป็นสีดำอะหุยสวยเอาละเอารถเป็นสีดำดีกว่าสีดำมันก็เป็น21 21 21ครับโอเคประมาณนี้โอเคประมาณนี้เท่เลยนะครับเปลี่ยนแม็กเสียเวลากับการแต่งรถมากเลยเฮ้ยมันใส่ธงได้ด้วยเหรอ ธงไทยอยู่ไหน เนาะ <laughs> C8 ใส่ธงไอ้เหี้ยเหมือนแบบอะไรนะอะไร อ่ะให้ทุกคนคิดว่ามันเหมือนรถอะไรถ้าใส่ธงแบบนี้ให้ทุกคนคิดกูจะไม่พูดเข้าใจ อยากได้ล้อแลว่ะ ถ้าแบบ C8 ล้อแลน่าจะสวยอยู่นะผมว่าลองดูปะ มาลองแบบหาล้อแลดูปะเอาดีวะมาขนาดนี้แล้วต้องเอาให้สุดล้อแลอยู่ไหน มันไม่มา คิดถึงเหลือเกินบรรยากาศหาล้อแลแบบเนี้ย อ้าว เกลือไปไหนครับพี่เวลารีรถมันรู้สึกหน่วงๆไงไม่รู้เนาะ แต่ก่อนมันรีเร็วนะ โอ้ยเกลือจังวะ เกลือโพดเกลือโพดเกลือโพเกลือบะล่ำบะเหลือ เกลือชีพหายเกลือเฮียเฮีย หรือว่าเขาออกไปแล้วไม่จริง เฮ้ยเกินไปปะ เอ้ยโอ้ยมาแล้วเกือบโอ้โหนึกว่าเขาจะเอาออกไปซะแล้วยังอยู่ใช่ไหม ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยวะไอ้เชี่ยอ๋อ ไม่สวยเลยวะ <laughs> รถอะไรแม่งไม่สวยเลยว่ะไม่เข้ากับรถเลยอ่ะไหนนะลองโอ้โหแล้วฝนกูตกอีกแล้วเมื่อวานกูอ่านคลิปแล้วก็ตกวันนี้กูอ่านคลิปก็ตกอีกรอบนึงดี รู้จะเอาล้ออะไรใส่ละเฮ้ยอันนี้ก็สวยเนาะนี่แหละ
2,000 years later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการ เบิร์นยาเสือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูดีดเหี้ยอะไรมาวะเนี่ยเพิ่มประมาณ120อุ้ยเหี้ยฟ้าร้องไอ้สัตว์กูดุ้งเลยยัดแม่ คงจะไม่ตายคาที่เนาะนั่น โอ้โหเลยมาสักไกลเลยมันดิฟยากแท้ล่ะ โอ้จีสัส ทำไมความรู้สึกนี้มันไม่เหมือนเดิมวะ โอ้ยได้อยู่นี่เป็นไง นี่เป็นไงได้อยู่ นั่งกูตกม้าตายทางโค้งสุดท้ายเออดีเริ่มชินกับสนามใหม่ละ โอ้ยใจเย็นดิ ผมว่ามันยังต่ำไปว่ะ ต้องเพิ่มอีก Let's go. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me then you mean that you know you have to go fast and furious. Fast and furious. โอ้ย แม่งเอ้ย ใจเย็นดีวะ ไม่สวยเลยอ่ะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันต้อง drift ช้าๆทุกคนมันไม่ใช่สไตล์ผมเลยอ่ะ drift ช้าๆสไตล์ผมคือมันต้องเร็วๆเว้ยแต่ถ้าเร็วๆมันก็จะหลุดโค้งอีก โอ้ย โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆ รอบนี้ผมจะตั้งใจ โอ้โหแรงจังวะ โอ้โห โอ้ยได้โยได้โยเอาอีกรอบขอแบบดีๆ ขอแบบ perfect perfect หน่อย เป็นไงขึ้นมาตรงนี้เลยเท่ปะมุมกล้องมีผลต่อการ drift นะครับทุกคน โอ้โห เอาอันเดิมเนี่ยดีละ ทำไม <laughs> อู้ตกเขา ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย สวยครับ เดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนดีกว่ามา โอ้ Jesus โอ้โหอะไรวะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็ได้จบคลิปดีๆสักทีแม่งกว่าจะได้เนี่ยไม่นึกว่าจะยากขนาดนี้ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปทำคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วก่อนไปขอสักโค้งหนึ่ง นี่ก่อนไปขอสักโค้ง ไอ้โค้งหนึ่งแล้วกันพอดีมันติดลม อะไรวะเนี่ย ยังไม่จบคลิปอีกหรอ จบคลิปได้แล้วมั้ง เกินไปปะ เกินไปละ ผมมาล้างรถครับพี่น้อง